เรามาดูนะครับ น้ำมันเครื่องระยะ 4,000 กว่ากิโลของ Ford ครับ ก็ดำพอสมควรนะครับระยะ 4,000 โลเนาะ ของ Ford อันนี้เป็นรถเทสไดจากศูนย์นะครับ เท่าที่ผมทำการทดสอบรถยนต์มานะครับทั้ง on-road นะครับบนทางเรียบแล้วก็ขึ้นเขาชันๆไม่ว่าจะเป็น ดอยอินทนนท์นะครับดอยสุเทพแล้วก็ล่าสุดแม่กำปองกิ่วฝิ่นแม่กำปองกิ่วฝิ่นนี่ ร้อนสุดเลยนะครับจนหน้าจอเนี่ยมาตรวัดมันขึ้นเลยนะตรงรูปน้ำมันเครื่องเนี่ยปกติจะไม่มีตัวเลขเขียนนะครับพอมันขึ้นเกินครึ่งไปนะครับมันไปสัมผัส116 117 องศาเซลเซียสเนี่ยนะครับในอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับมันจะเขียนเลย116 117นะครับผมก็ลืมเหล่สายตาดูว่ามันขึ้นที่ตัวเลขประมาณเท่าไหร่แสดงว่ามาตรวัดทุกอันนี้จะมีตัวเลขโผล่ขึ้นมาถ้านะครับน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันเกียร์หรือว่าอะไรต่างๆหม้อน้ำมันร้อนขึ้นนะครับมันก็คล้ายๆกับช่องสุดท้ายของเจ้า everest ที่มันเขียนว่าน้ำมัน118ผมก็งงๆทำไมฟอร์ดไม่ให้ตรงนี้มาทั้งทุกช่องเลยบอกให้ละเอียดไปเลยนะครับไหนๆมันก็มีฟังก์ชันตรงนี้แล้วนะครับก็ ฝากผู้บริหารไว้เวอร์ชัน2แล้วกันนะครับสำหรับ everest นะฮะให้มันมีฟังก์ชันนี้อ่ะวันนี้จะมาคุยเรื่อง น้ำมันเครื่องนะครับคลิปก่อนหน้านั้นก็คุณตอยก็ได้พูดแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่อง service น้ำมันเครื่องนะครับ service น้ำมันเครื่องเนี่ยคุณตอยฟอร์ดวีกรุ๊ปคาร์เชียงใหม่ก็พูดว่า น้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุก 15,000 โลหรือ 12 เดือนนะครับโอ้โหส่วนตัวผมนะผมว่ามันนานไปหรือเปล่านะครับส่วนตัวผมว่ามันนานหรือเปล่าโอเคมันอาจจะใช่แต่สไตล์การใช้งานแต่ละท่านเนี่ยมันไม่เท่ากันอ๋อ ฟอร์ดจะมีตัวที่คำนวณนะคุณตอยบอกว่าฟอร์ดจะมีตัวที่คำนวณว่ามันจะขึ้นในการ service ประมาณเท่าไหร่นะครับที่ขึ้นมาถ้าเกิดเรามีการดันขึ้นดอยขึ้นเขามากๆนะครับมันอาจจะมีการฟ้องมานะครับอย่างเช่นผมอยู่คนภาคกลางกับคนภาคเหนือเนี่ยมันต่างกันคนภาคเหนือถ้าเกิดผมโอ้โหเดี๋ยวขึ้นเขาเดี๋ยวไปแม่ฮ่องสอนเดี๋ยวไปสะเมิงนะครับมันเขาทั้งนั้นเลยนะครับอุณหภูมิเราต้องเข้าใจว่ามันไม่เหมือนทางเรียบอย่างนี้นะครับถ้าคุณขับอย่างเนี้ยนะครับ อยู่ในกรุงเทพนะครับหรือว่าอยู่บนในภาคกลางมันไม่ค่อยได้สัมผัสแดนภูเขาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง ความร้อนของเกียร์ที่มากความร้อนของน้ำมันเครื่องที่มากนะครับ ผมก็เลยคิดว่านะครับว่าถ้าเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนที่ศูนย์กำหนดได้ไหมคุณตอยบอกว่าได้นะครับเช่นผมบอกว่าโอเค 8,000 โลผมสบายใจแล้วผมอยากจะเปลี่ยนได้ไหมได้นะครับ 8,000 กิโลพูดง่ายๆนะครับระยะ 4,000 กิโลเนี่ยผมเห็นน้ำมันเครื่องมันดำแล้วสมมตินะฮะผมอยากเปลี่ยนเลยนะผมนี่จริงๆแล้วเป็นสไตล์ที่ 1,000 โลแรกนี่นะครับถ้ารถใหม่ป้ายแดงมาเป็นคนยุค 90 นะยุคเดิมที่จะขอเปลี่ยนเลยนะครับผมเปลี่ยนเลยนะครับอย่างรีโวผมเนี่ยนะครับ1,000 โลแรกผมเปลี่ยนเลยนะครับเจ้าหน้าที่ศูนย์ยังบอกว่าเปลี่ยนทำไมเขาบอกให้เปลี่ยนหมื่นอะไรนะหมื่นโลแต่ผมจะเปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนนะผมจะอยากเสียตังค์อ่ะนะครับผมยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีเศษนู่นเศษนี่นะครับนี่คนรุ่นเก่านะครับผมก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะคราวนี้คันนี้นะครับถ้าผมอยากจะเปลี่ยนได้ไหมคุณตอย Ford V Group Car ก็บอกเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้น ก็ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการก็จ่ายตังค์เพิ่มนะเพราะฉะนั้นคุณสบายใจน้ำมันเครื่องนะครับเพราะมันร้อนนะโอ้โหผมไปดันดอยมากิ่วฝิ่นขึ้นไป118องศาเซลเซียสนะครับต่อมาน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ผมอยากเปลี่ยนได้ไหมฟอร์ดบอก 150,000 โอ้โหมันนานงี้ 150,000 เลยเหรอนะครับนะอันนั้นเป็นตัวเลขของทาง ที่ทางฟอร์ดทางศูนย์เขาแจ้งนี่ข้อมูลอ้างอิงคุณตอยฟอร์ดวีกรุ๊ปคาร์เชียงใหม่นะครับ นะ ผมนี่พูดตรงๆนะครับส่วนตัวนี่น้ำมันเกียร์นี่ผมขอเปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนก่อนถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าคุณสบายใจนะครับคุณก็เข้าศูนย์ไปเปลี่ยนถ่ายได้เลยนะฮะก็ทางศูนย์บอกว่าโอเคถ้าคุณอยากจะไปเปลี่ยนก่อนก็ไปเปลี่ยนนะครับแต่ทางศูนย์ผมไม่รู้นะวันนี้เดี๋ยวไว้จะไปถามเขาอีกทีหนึ่งเปลี่ยนถ่ายแบบกี่ลิตรนะครับน้ำมันเกียร์ในระบบเนี่ยผมเชื่อว่ามีอยู่ประมาณสัก 12-13 ลิตรนะครับมันก็มีไอเดียอีกท่านหนึ่งนะ ฟอร์ดเนี่ยมันจะมีรูก้านวัดน้ำมันเกียร์มันไม่เหมือนกับ หลายยี่ห้อซึ่งไม่มีก้านวัดน้ำมันเกียร์ฟอร์ดจะมีรูก้านวัดน้ำมันเกียร์ตรงนั้นชักขึ้นชักลงเพื่อจะดูคุณภาพน้ำมันเกียร์ได้แล้วก็ดูด้วยว่าแห้งหรือไม่แห้งตรงนี้เนี่ยผมว่าใช้ได้นะครับหรือน้ำมันเกียร์หายไปหรืออะไรต่างๆมากมายนะครับไอ้ตรงรูน้ำมันเกียร์เนี่ยนะครับใช้ได้เลยนะครับดีเลยทีเดียวนะครับแต่ไอ้รูนั้นเนี่ยผมต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับถ้าคุณลุยน้ำแล้วลุยลึกนะอย่าให้มันเข้าไปตรงไอ้ก้านวัดนะครับยางมันอาจจะเสื่อมก็ได้ถ้าแช่มันอาจจะย้อนเข้าไปน้ำเข้าแล้วจะยุ่งสำหรับเกียร์อัตโนมัตินะ แผ่นคลัตช์เปียกที่อยู่ข้างในมันอาจจะกระจุยก็ได้หรือเสื่อมลง มันจะมีท่านหนึ่งนะครับที่รู้จักกับบก.แจ้งไว้ว่าผมเปลี่ยนประจำนะครับแต่ผมไม่ได้เข้า <laughs> นะครับไม่ได้เข้าศูนย์ฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกในเขาขับแรปเตอร์นะครับเขาบอกเขาใช้วิธีการนะครับดูดถ่าย จากรูก้านวัดเนี่ยนะเขาดูดออกนะมาสายแยงเข้าไปแล้วก็ดูดออกนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันเกียร์แท้ๆเนี่ยแหละของ Ford ใส่เข้าไป นะครับพูดง่ายๆเขาดูดออก7ลิตรเลยนะครับบางทีบอก 30,000 โล 40,000 โลเขาไม่สบายใจเขาดูดออกเลย7ลิตรแล้วเขาก็ใส่คืน7ลิตรไม่ได้ฝัดนะเป็นการดูดออก ก็เป็นไอเดียที่ใช้ได้นะครับหมายถึงว่าฝัดเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องดันเต็มระบบนะครับเช่น15ลิตรจริงๆใช้ประมาณ12ลิตรเวลาดันทิ้งก็อาจจะประมาณ15ลิตร16ลิตรแล้วแต่ต้องการจะใช้เข้าไปช่วยดันประมาณเท่าไหร่อันนั้นนะฮะแล้วก็ เปิดกองเกียร์นี่ผมว่าก็ต้องเปลี่ยน 150,000 นี่ผมว่าจะนานไปนะครับส่วนตัวนะส่วนตัวท่านใดคิดเห็นเป็นอย่างอื่น ก็ตามนั้นนะครับ เพราะว่าเกียร์อัตโนมัติในเมืองไทยนี่มันใช้งานหนักนะครับแล้วก็รถยนต์เนี่ยนะครับโอ้โหรถมันติดมหาศาลโดยเฉพาะนะครับคนที่อยู่ภาคเหนืออย่างผมเนี่ยนะครับผมมี OBD2 ดูเนี่ยนะครับผมจะรู้เลยว่าโอ้โหไม่ว่ายี่ห้อไหนขึ้นดอยทีไรดุเดือดทุกทีเลยนะครับมันมีทั้งดอยสั้นๆอย่าง แม่กำปองกิ่วฝิ่นแม่กำปองกิ่วฝิ่นนี่ผมถือว่าชันสุดแล้วนะครับชันสุดแล้วแต่นะครับถ้าชันและยาวนะครับอ่างขางไม่ชันเท่ากิ่วฝิ่นนะครับแต่ว่าอ่างขางมีลักษณะพอขึ้นปุ๊บมันยาวด้วยไอ้ยาวเนี่ยแหละนะครับอุณหภูมิน้ำมันเนี่ยมันจะขึ้นดีนักเลยนะครับมันอาจจะดันขึ้นไป118ผมอาจจะขึ้นไปถึง120หรือ120กว่าก็ได้นะครับเพราะมัน พอมันหักศอกขึ้นไปมันก็จะขึ้นไปยาวอย่างนี้อีกนะครับแต่แม่กำปองเนี่ยพอขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็ โค้งนี้โค้งนี้แล้วก็มันอาจจะมีที่ที่มันไม่ชันมาก ประกอบกับชันมากชันน้อยอะไรอย่างเงี้ยอะนะฮะชักพูดไม่ค่อยถูก เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการดูแลน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมโดยเฉพาะเกียร์ผมว่าราคาไม่เบาเลยนะครับต้องดูแลดีๆยิ่งเกียร์สมองเกียร์โอ้โหคันนี้นี่10 speed นะครับเกียร์มันนุ่มมากผมต้องขอชม Ford เลยนะครับนี่บอกตรงนะเกียร์ Ford ดีมากๆนะครับ10 เกียร์นี้มันรอยต่อเกียร์เนี่ย มันนุ่มไปหมดทุกเกียร์เลยนะครับมันถึงซอยเกียร์มาเนี่ยเนื่องจากมันใช้เครื่องยนต์แค่ 2,000 นะครับแล้วก็ แรงม้าเนี่ยเยอะใช้เทอร์โบดันนะครับเพราะฉะนั้นจะช่วยในการ ทำให้รถพุ่งทะยานได้ดีเดี๋ยวมันต้องใช้อัตราทดเกียร์ร่วมกับอัตราทดเฟืองท้ายด้วย อันนั้นคือเสน่ห์ของ Ford นะผมยอมรับเลยนะครับว่าติดใจมากสำหรับ Ford 10 เกียร์นี่นะครับมันนุ่ม smooth นะครับแล้วก็ย้อนไปยัง EP ก่อนที่ทางคุณตอย Ford วีกรุ๊ปคาร์แจ้งไว้ เขาบอกว่า ทั้งเครื่องยนต์และ Ford เนี่ยก็มีการจูนปรับจูนใหม่นะครับแล้วก็รู้ปัญหาของรุ่นเก่าๆที่ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เขายืนยันนะครับเขายืนยันว่านะเขานะไม่ใช่ผมนะเขายืนยันว่านะครับได้แก้ปัญหาที่มีปัญหาในรุ่นก่อนๆไปเรียบร้อยแล้วผมก็ทิ้งท้ายไว้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องผมว่านะ ถ้าน้ำมันเครื่องมันร้อนขนาดนี้นะครับน้ำมันเกียร์มันก็อาจจะร้อนด้วยความดุเดือดผมว่าดูแลบ่อยๆหน่อยก็ดีนะครับอันนี้กระซิบส่วนตัวเลยนะครับว่าให้ดูแลมากกว่าที่ศูนย์เขาบอกไว้ดีกว่านะครับเขาบอกไว้ 15,000 ผมก็ว่ามันนั่นไปน้ำมันเกียร์นี่เท่าไหร่นะจำไม่ผิดนี่ 150,000 หรือ 100,000 นะครับถ้าจำผิดต้องขออภัยนะครับเพราะฉะนั้น เปลี่ยนนะส่วนตัวผมเนี่ยวันนี้นะ รถยนต์รีโวที่ใช้อยู่ 2.8 AT เนี่ยผมก็เปลี่ยนอยู่ประมาณ 50,000 กิโลผมก็จะเปลี่ยนละนะครับ มันไม่มีช่องดูดเหมือนฟอร์ดถ้ามีก็ดีสินะฮะของผมต้องใช้สูตร flushing อย่างเดียวนะครับคือถ้าเปลี่ยนถ่ายแบบ3ลิตรออก3ลิตรเข้า3ลิตรเนี่ยผมว่าโอ้โหของเดิมเนี่ยมันมีตั้ง 12-13 ลิตรเอาออก3ลิตรมันเหมือนมีน้ำเน่าอยู่ในนั้นแล้วเอาน้ำใหม่ใส่เข้ามันก็เจือจางได้มันก็นิดหน่อยนะครับมันต้องทำซ้ำบ่อยหน่อย เพราะฉะนั้นการ flushing ส่วนตัวผมนะ หรือการดูดออกทีละ7ลิตรเนี่ยประมาณนั้นสงสัยจะดูดได้แค่ประมาณนั้นนะ7ลิตร ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับการดูแลเจ้า Ford นะครับกับรถเครื่อง 2.0 ไบเทอร์โบเกียร์อัจฉริยะ 10 เกียร์ครับผม นี้มันเขียนเลยอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง 116 นะครับ 117 นะครับนี่แต่ในนี้มันไม่ตรงนะครับอ๋อพอมันเยอะๆปุ๊บมันเขียนให้แฮะ อย่างนี้ดีนะครับแต่เกียร์ยังไม่ขึ้นนะครับตอนนี้มันขึ้นเลยว่าความร้อนของน้ำมันเครื่องเนี่ย118 องศานี่โค้งนี้ที่มันมีดินด้านขวาเนี่ยนะครับโค้งนี้ปราบเซียนหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณขึ้นไปเนี่ยถ้าคุณเจอปะทะรถที่สวนลงมาเนี่ยนะครับ โอ้เนี่ยไหวอยู่เฮ้ยแต่ถ้าจอดนี่มีล้อฟรีอยู่เหมือนกัน เนี่ยมีล้อฟรีนิดๆนี่
กล่าวสรุปอีกครั้งนะครับ สำหรับเจ้า Ford Everest และอาจจะรวมไปถึง Ford Raptor นะครับ Ford Ranger ทางศูนย์นะครับ Ford V Group Car จังหวัดเชียงใหม่ก็แจ้งมากับบก.ว่า ถ้าลูกค้านะครับ อยากจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก่อนกำหนดก่อนถึงระยะสามารถทำได้ครับ ส่วนตัวบก.นะครับคิดว่านะครับผมฟันธงเลยถ้าคุณขับไป 15,000 เนี่ยนะครับคุณจะไปเปลี่ยนตามระยะเขาก็ได้แต่ถ้าผมเนี่ยอยู่ภาคเหนือเนี่ยใช้งานหนักเนี่ยผม เผลอๆผม 8,000 โลผมก็ไปเปลี่ยนผมละนะครับเอาสบายใจเอาสบายใจนะครับหรือใครที่เป็นคนยุคเก่าอย่างผมเนี่ยนะครับยุควัยเก่าเนี่ยนะครับขับไป1,000 โลอยากจะไประบายน้ำมันเครื่องทิ้งก่อนนะครับสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้ก็ไปที่ศูนย์เลยนะครับที่ Ford V Group Car นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เขาบริการที่จะรับทำให้นะส่วนตัวผมก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นนะดีนะรุ่นนี้นี่มันมีก้านวัดน้ำมันเกียร์ด้วยเราสามารถที่จะดูดขึ้นมาดูก่อนได้ว่าน้ำมันเกียร์สภาพมันเป็นยังไงดำหรือไม่ดำยังไงนะครับอ่ะยังไงก็ ลองพิจารณากันดูนะครับเพื่อที่จะดูแลนะครับเจ้าเกียร์อัตโนมัติ10เกียร์นี้ให้ยืนยาวแล้วก็เครื่องยนต์ด้วยนะคลิปนี้หวังว่าคงมีประโยชน์ กับทุกท่านไม่มากก็น้อยครับผมสวัสดีครับ สนใจคาราวานเที่ยวเมืองจีนในสปป.ลาว เมืองต้นผึ้ง เมืองบ่อเต็น เมืองเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ของพญามังกรจีน ในดินแดนสปป.ลาว ดูบ้าน ดูเมือง ดูเศรษฐกิจ ที่นี่ใช้เงินหยวนและพูดจีนเท่านั้น ออกเดินทาง 18-20 พฤศจิกายน 2565 สนใจร่วมทริปคาราวานกับบก.วิเชษฐ์ Line ID @TMX1972Z สนใจร่วมทริปคาราวานรถยนต์ หลวงพระบางวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2565 เข้าออกด่านห้วยโก๋นจังหวัดน่านระยะทาง 150 กิโล ขับ 3 ชั่วโมงถึง รถเก๋งไปได้ รถ 4x2 ไปได้ สนใจติดต่อบก.วิเชษฐ์ Line ID @TMX1972Z